วันนี้มานำเสนอนะครับเนาะเตียงชายหาด เตียงชายหาดวันนี้เราทำขึ้นมารุ่นใหม่ คือทำรูปแบบเดิมทรงเดิมมันเนี่ยแต่ทำเป็นอีกรุ่นหนึ่ง นะครับเนาะ สำหรับไม้ ตรงนี้นะครับเนี่ย โครงไม้เนี่ยจะเล็ก นะครับโครงไม้เล็ก คือจะเป็นไม้2 นิ้ว นะครับไม้2 นิ้ว โครงจะเล็กขึ้นมานิดหนึ่งคือเป็นโครง2 นิ้ว สำหรับผ้าเนี่ยจะเป็นผ้าสั้นผ้าเมตรหนึ่ง
เม็ด10
ผ้าความยาวเนี่ยเมตร 10นะครับเนาะ นี่คือรุ่นมาตรฐาน โครงใหญ่ ที่ทำประจำอยู่โครงใหญ่ นะครับเนาะโครงใหญ่ผ้าเมตร 20ส่วนตัวนี้ คือโครงเล็ก โครงเล็กเนี่ย ผ้าเมตร 10นะครับนะคือให้เปรียบเทียบกันดูว่า ตัวนี้โครงใหญ่ตัวนี้โครงเล็ก ผ้านี่สั้นนี่ผ้ายาว นะครับเนาะ ส่วนตัวนี้ราคาโครงใหญ่เนี่ย ก็ คือตัวละ600เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ค่าจัดส่งอีกตัวละ150ตัวนี้คือเป็น750สำหรับชุดตัวใหญ่ สำหรับตัวเล็กนะครับโครงเล็กไอ้นี่คือมันจะเบา กระทัดรัดยกง่าย นะครับเนาะอันนี้คือนำเสนออยู่ที่ ตัวละ500นะครับเนาะเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีราคา ตัวละ500นะครับเนาะ ค่าจัดส่งอีกตัวละ100 บาทอันนี้คือตัวเล็ก ถ้าหากสั่ง ก็คือสั่งกำหนดมาเลยครับว่าเป็นตัวเล็ก หรือพิมพ์ B เข้ามาด้วย พิมพ์ตัว B เข้ามา ส่วนตัวใหญ่ พิมพ์เป็นตัว A เข้ามาด้วยตัว A ตัวเล็กตัว B ราคาตัวละ500 บาท ค่าจัดส่ง ตัวละ100 บาททั่วประเทศนะครับเนาะอันนี้คือให้เปรียบเทียบดู เปรียบเทียบไปดูให้เห็นว่า ตัวกลางนี่คือตัวเล็ก นะครับ ตัวริมสองข้างเนี่ยคือตัวใหญ่ ดูนั่งได้สบายไหมจะนั่งเปรียบเทียบไปดู นะครับเนาะ นั่งเปรียบเทียบไปดูเนี่ยคือตัวเล็ก ตัวเล็กเราก็จะนั่งดูบรรยากาศรอบๆเนาะมันก็คือนอนสบายน้ำหนักได้เนี่ยคือ 80-90 โลเนี่ยนอนได้นะครับเนาะไม่ต้องกลัว ส่วนตัวใหญ่ สองตัวนี้ครับ ตัวนี้กับตัวริมเนี่ย เวลานอนเนี่ยมันจะพอดีกับ ศีรษะเรานะครับเนาะมีหมอนหรือมีอะไรเนี่ยมันก็จะนอนสบาย นอนสบายนิดหนึ่งเนี่ย คือมันจะใหญ่โครงสร้างเนี่ยใหญ่ แต่ตัวนี้ตัวเล็กโครงสร้างก็จะเล็ก เล็กตามสัดส่วนก็คือใช้ง่ายนะครับเนาะใช้ง่าย ยกไปไหนง่ายไปเที่ยวไป อะไรก็แล้วแต่เนี่ยง่าย นะครับเนาะเนี่ยเบา
ใส่รองเท้าอุ้ยฉันจะได้เนาะ
เบาสบาย
ใส่รองเท้าเลย
เบาสบายยกง่ายนะครับเนาะ
ไม้ประดู่ไม้
ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ
ไม้
ตัวเล็กตัวละ500ค่าจัดส่ง100 บาททั่วประเทศ ถ้าทักเข้ามาก็พิมพ์บีเข้ามาด้วย
ไม้อย่างนี้แหละ
ตัวเล็ก นะครับผม โอเค
โต๊ะนั่นโต๊ะนักเรียน